เอาลูกเอาเร็วๆๆเอาถูกันใหญ่เลยถูกันใหญ่เลย นั่งเฝ้าเลย ขอบคุณ FC นะครับ ขอบคุณ FC คุณนานะครับ ที่ สนับสนุนอาหารเด็กๆนะครับ ทั้งขนมครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เอาไปแล้วจะเอาพี่เสือพี่เสือ พี่เสือเอ้ย ทั้ง ทรายอาหารเปียกขนม นะครับ ทั้งอาหารซองทั้งขนมเลีย โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย นะครับขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณมากนะครับ ที่สนับสนุนมานะครับขอให้คุณนาจง มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็ก้าวหน้า นะครับขอบคุณ FC แม่เกียงด้วยนะครับ ของเยอะเอาพี่เสือจะเอาเหรอลูก เดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวพ่อจัดการให้นะครับนั่งเฝ้าแล้วตัวสองตัวเนี้ย นั้นมันถุงเปล่าลูกถุงอันนี้มันถุงเปล่าๆนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยครับกินได้อีกหลายเดือนเป็นเดือนเลยเนี่ย ชุดเนี้ย ขอบคุณมากมากนะครับ เดี๋ยวพ่อแกะให้นะลูกพ่อแกะให้นะ รอก่อนนะครับ ทั้งอาหารเลียทั้งอาหารขนม ขอบคุณครับขอบคุณคุณนาด้วยนะครับที่สงสารเด็กๆนะครับขอบคุณนะครับ